โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ MRX นั่นเองนะครับผมจากหลายๆช่องทางขอมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นใน YouTube ใน Facebook หรือว่าใน TikTok นั่นเองนะครับผมก็จะมาสอนเล่น Zip ให้ดูนะครับว่าตัวมันเนี่ยควรเล่นประมาณไหนเล่นยังไงบ้างก็เทคนิคการเล่นต่างๆนี่คือจะมีคลิปนี้ในคลิปเดียว ไม่ว่าจะเป็น rune ไอเทมพลังแฝงก็จะมีคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะครับผมจบเลยนะครับผมแล้วก็สิ่งที่เพิ่มให้ก็คือการอมจบบ้านนั่นเองนะครับผมก็ทำไว้แล้วนะครับอยู่ในคลิปเลยนะครับผมแนะนำก็อย่ากอนะครับดูให้จบเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับสไตล์การเล่นของผมนั่นเองนะครับว่าเล่นยังไงให้ติดเม็ดส้มหรือว่าเล่นยังไงให้เก่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันได้เลย ตอนนี้ก็มาก็ถึงในเกมแล้วนะผมจะมาอธิบาย skill ของแต่ละ skill ของ Zip นะครับผมว่ามันทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์ยังไงของแต่ละ skill นะผมโอเคก็ผมก็มาอยู่ในเกมกันละ ตอนนี้คือผมก็จะมาพูดก่อนนะครับว่าแต่ละ skill ของ Zip เนี่ยทำอะไรได้บ้าง ก็เริ่มที่ skill แรกเลยนะผม skill แรกก็คือ skill ที่เขาเรียกทั่วไปก็คือ skill link หรือว่า skill stun นั่นเอง ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยไปเฉยๆแบบว่าไม่มีคนอยู่ข้างๆนะผมจะเป็น stun เฉยๆแบบไม่มีอะไรนะแค่ stun อย่างเดียวคือจบเลยไม่มีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้นะผมแต่ถ้าสมมุติว่าเราลิงก์หรือว่า creep กับคนเนี่ยมันจะเป็นลิงก์เชื่อมกันแบบนี้นะทุกคนดูนี่ลิงก์ปึ๊บ นี่เห็นป่ะทุกคนมันจะเป็นแบบนี้นะครับแต่ที่ผมพูดว่าสมัย skill หนึ่งของ Zip เนี่ยมันเป็น skill หากินของ Zip นะครับเพราะว่าอะไรคือถ้าสมมติว่าเรา skill link ไปที่ creep นะครับผมแล้วโดนคน นะครับ creep อ่ะจะเจ็บน้อยกว่าคนนะครับเพราะว่า damage ส่วนหลักๆสมมุติว่า 100% เนี่ยถ้าเรา link creep แล้วคนที่ 2 คือคนนะครับ damage 100% เนี่ย 70% จะอยู่ที่คนนะครับผมแต่ว่า 30% จะอยู่ที่ creep ประมาณนี้นะถ้าสมมติว่าเรา link creep กับคนเนี่ยถ้าเราถ่ม skill ไปที่ creep นะครับผมคนจะรับ damage มากกว่า creep นั่นเองนะครับสำหรับ skill หนึ่งนะลิงก์คนกับคนเนี่ย damage คนที่โดนคนที่ 2 จะโดนมากกว่าคนที่ 1 นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเป็นใน fight หรือว่าเป็นในเกมจริงๆเนี่ยคือถ้าสมมติเราลิงก์คนโดนคนอ่ะพยายาม skill ใส่เข้าไปเลยครับไม่ต้องแบบว่าไม่ต้องรอแบบว่าให้ตัว 1 เจ็บหรือตัว 2 เจ็บอะพยายาม skill ใส่ไปเลยครับเพราะว่ามันก็แรงพอๆกันแต่ว่าคนที่โดนเชื่อมคนที่2เนี่ยจะโดนแรงกว่าคนที่โดนเชื่อมคนแรกนั่นเองนะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยกำลังเอา object มังกรเนี่ยทุกคนลองคิดภาพตามนะครับถ้าสมมติว่าฝั่งตรงข้ามกำลังเอา object มังกรแล้วเวเลสเนี่ยกำลังตีมังกรอยู่แบบชิดๆกันเลยนะทุกคนให้ลิงก์ให้ทุกคนอะลิงก์ที่มังกรนะครับผมถ้าลิงก์ที่มังกรเนี่ยมันจะโดนเวเลสนะครับผมเวลาเพื่อนหรือฝั่งตรงข้าม skill ใส่มังกรอะเวเลสอะจะโดนรับ damage มากกว่ามังกรประมาณ 70% ได้เลยนะผมคือจริงๆก็ตายได้เลยถ้าสมมติว่าเพื่อนโถม skill ไปนะนั่นเองนะครับประมาณนี้นะสำหรับ skill หนึ่งของ Zip ผมให้บอกเลยคือแม่งโกงจริงมาถึง skill ที่2นะผม skill ที่2เนี่ยสามารถอม creep หรือว่าอมเพื่อนหรืออะไรเนี่ยมันอมได้ถูกไหมทุกคนแต่ว่าถ้าสมมติว่าเราอม creep เนี่ยถ้าเรายิ่งอม creep เยอะหรือว่าอมเพื่อนเพื่อนยืนกองกัน5คน creep ยืนกองกัน5ตัวถ้าเราอมได้หมดเนี่ยเลือดจะเพิ่มตามจำนวนนะครับผมยิ่งอมเยอะยิ่งเลือดเพิ่มเยอะนั่นเองนะครับแต่ถ้ายิ่งอมน้อยเลือดเพิ่มน้อยนะผมแล้วก็สำหรับ skill 2นะครับสามารถกัน CC ได้อ่ะไอ้เหี้ยอันนี้คือคนแบบรู้น้อยกันมากเลยนะครับเพราะว่า skill 2ของ Zip เนี่ยเวลากดอย่างเงี้ย อันนี้กัน CC ได้นะครับ แต่ถ้าสมมติว่ากดแบบว่ากดค้างเงี้ยแล้วก็อม อันนี้คือกันไม่ได้แล้ว ทุกคนเข้าใจกันใช่ไหมคือซิป skill 2แบบเมื่อกี้ที่ผมบอกคือมันกันได้หลาย skill เยอะเยอะมากเลยครับ ถ้าเรากดถูกจังหวะนะ คือ skill 2ของซิปเนี่ยอย่างเงี้ย อันนี้คือกันได้ มันจะติดแบบว่าคำว่า Iron Body ใช่ปะเมื่อกี้ทุกคนเห็นแวบๆไหมเนี่ยดูหนึ่งสองสาม เห็นปะมันเป็น Iron Body ช่วงระยะเวลาหนึ่งคือช่วงนั้นแหละครับ มันสามารถ กัน CC ได้เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างเช่นการ CC ulti ลาวิว ulti ลาวิวกันได้ แล้วก็ดึงแก๊กกันได้ แล้วก็ ulti ลูเมียกันได้ นี่ประมาณ3 skill แต่จริงๆมันกันได้เยอะกว่านี้นะครับ ถ้าสมมติว่าคนแบบว่ากดจังหวะเป็นหรืออะไรเป็นนะก็กัน CC ได้ CC เลย แต่ว่า damage อ่ะก็จะโดนเหมือนเดิมเข้าใจใช่ไหมแต่ว่ามันกัน CC ได้ แล้วก็ patch นี้นะครับซิปอ่ะสามารถอม Vanguard ได้นั่นเองนะครับผมไอตัวม่วงๆไอจิ๋วอ่ะนั่นแหละก็สามารถอมได้นะครับผม แล้วก็ skill 2นะผมสำหรับซิปนะ skill 2เนี่ยไม่ใช่มีดีแค่อมอย่างเดียวนะครับ skill 2ของซิปเนี่ยสามารถ อมแบบเฉยๆอย่างเงี้ย อันนี้คือให้เกาะเพื่อนได้นะผมถ้าแบบกดอย่างเงี้ยดูนะปุ๊บ มันก็จะให้เกาะเพื่อนได้ให้เกาะศัตรูไม่ได้นะที่ผมกดเล่นๆนะครับผมก็มันจะสามารถให้เกาะเพื่อนได้นั่นเองนะผมเวลากดแบบอมไม่เต็มนั่นเองนะครับมาถึง skill ที่3เป็น skill กลิ้งนะครับก็ กลิ้งได้นี่เห็นปะ แต่ว่าพวกเรื่องแบบว่าถ้ากลิ้งตรงๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบปกติใช่ไหมทุกคน แต่ถ้ากลิ้งแบบว่ากลิ้งชิ่งเงี้ยมันจะถ้ายิ่งเด้งอ่ะมันจะยิ่งไวขึ้นนะผมดู ปึ๊บเนี่ยเห็นปะมันจะไวขึ้นนะครับ ถ้ายิ่งแบบว่าชิ่งโดนไปโดนมาเงี้ยมันจะไวขึ้นนะครับผมแต่ถ้าเรากลิ้งเฉยๆอ่ะมันก็จะไม่มีอะไรแค่จะเพิ่มระยะทางให้มันไกลขึ้น หรือว่าไปไวขึ้นนั่นเองนะครับ skill ulti เนี่ยสามารถสร้าง CC ต่อเนื่องได้นะผมถ้าสมมุติว่าโอเมนทุกคนลองคิดภาพตามนะ ถ้าโอเมนจับเราปุ๊บแล้วเพื่อน 5 คนของเขาอ่ะมาตีเราถูกไหมเราให้กลิ้งไปเลยครับกดกลิ้งไปปุ๊บแล้วก็มันจะกลิ้งเด้งเด้งเด้งพอมันเด้งไปเรื่อยคือมันจะสร้าง CC ต่อเนื่องเว้ยมันจะเด้ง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 ไปเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถทำให้เป็นจังหวะพลิกจากแพ้กลายเป็นชนะได้นั่นเองนะครับผมแล้วก็กลิ้งเนี่ยจะสามารถต้านสถานะได้ครับแต่ยกเว้นพวกอารัมกับเลเตอร์นะผมจะต้านไม่ได้นะครับก็จะโดนจับอะไรปกตินะวิธีการกลิ้งอมจบบ้านสำหรับ3เลนก็คือ1 barrack ต้องแตก barrack เลนน่ะก็ได้ต้องแตกแล้วก็เหลี่ยมการกลิ้งนะครับมีไม่ยากถ้าสมมติว่าเราไม่มี flick แล้วก็ประมาณนี้กลิ้งประมาณนี้หรือไม่ก็กลิ้งประมาณนี้ก็ได้เนี่ยประมาณนี้ก็ถึงนะ ปึ๊บ โดนป้อมปะวะ ปึ๊บอันนี้ก็ถึงแต่ถ้าสมมติว่าแต่ถ้ามี creep ใช่ไหมโอเค เราก็อมมาประมาณนี้ creep มันจะเดินปะวะ creep มันจะเดินทางนี้ ถ้า creep มันเดินทางนี้เราก็อมปุ๊บ อมอันนี้อมเพื่อนมาเดินนะสมมติว่าอมเพื่อนมาเดินกลิ้งปุ๊บ แล้วก็ flicker ข้ามบับ ปุ๊บยังไงก็ถึงครับแต่ว่าการจะอมจบแบบนี้คือ barrack ต้องแตกนะย้ำว่าต้องแตกหนึ่งทางนะครับถ้าสมมติเป็นเลนบนใช่ไหมผมจะทำให้ดูนะจะทำให้ดูรอบเดียวเลย ถ้าทุกคนจะอมจบบ้านนะครับให้อม creep มาสมมติว่า creep มันเดินอ่ะ creep ชุดมาเดี๋ยวดูนะดูนะเหมือนเมื่อกี้ อมมาปุ๊บ ถ้าแล้วก็เลือกแล้วก็ลากมาทางนี้นะครับปุ๊บ แล้ว creep แบบมันจะเดินลัด creep มันจะเดินลัดตรงนี้เว้ยคือมันจะไม่เห็นใน map งงไหมถ้า creep มันเดินลัดอย่างเงี้ยคือ minimap อะยังไงมันก็ไม่เห็นเว้ยแล้วเราก็อม creep อีกรอบหนึ่ง cooldown ไงก็มาแล้วอมปุ๊บ แล้วก็เดินนิดนึงแล้วก็กลิ้ง แล้วพอกลิ้งเสร็จก็กด flick ปุ๊บ จบ ตรงกลางก็กลิ้งตรงๆเลย ไม่ต้องคิดอะไรเยอะแต่ถ้าไปเลนข้างแบบเนี้ยน่าจะดีที่สุดนะครับแต่เราต้อง flick แม่นๆด้วยนะถ้า flick แม่นๆก็คือชัวร์เลยได้แน่นอนครับยังไงก็อมจบบ้านได้นะครับก็สำหรับ trick skill ต่างๆก็มีแค่นี้นะ แล้วก็พวกกลิ้งข้ามกำแพงจังหวะการเล่นก็อยู่ที่ตามสถานการณ์แล้วก็ประสบการณ์เลย โอเคครับผมก็มากันถึงไอเทมแล้วก็ rune แล้วก็พลังแฝงนะผมว่าผมเล่นเซตไหนอยู่ประจำนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวจะไปจัดที่ rune กันก่อนเลย rune ผมก็เล่นเป็น standard นะครับก็เป็น rune Golden Body 10 เม็ดสีแดงนะครับผมแล้วก็ Protect สีม่วง 10 เม็ดนั่นเองนะครับแล้วก็สีเขียวเป็น Prowess 10 เม็ดนั่นเองนะครับผมก็เล่นอันนี้ไม่ค่อยได้เปลี่ยนเยอะนะครับผม rune เป็น standard เลยคือจะเน้นแทงซะส่วนใหญ่นะผมแต่ว่าที่เห็นแปลกๆกันก็คือจะเป็นพวกพลังแฝงกันนั่นเองครับเดี๋ยวไปพูดถึงไอเทมกันก่อนนะไอเทมก็ผมจะขึ้นต้นเกมก็จะประมาณนี้นะครับต้นเกมนะผมจะขึ้นเป็นเจ้าตัวของ roam ของ roam เนี่ยเราเลือกได้นะครับเรากลัวคิวเลนหรือว่าเรากลัวอะไรก็ออกได้พลิกแพลงได้อยู่แล้วครับก็อยู่ที่ตามสถานการณ์ในเกมครับผมจะออกเป็นสร้อยรี cooldown เนี่ยจะช่วยในการ cooldown skill ไวต้นเกมนะผมจะช่วยย่นระยะของ skill 2หรือว่า skill 1ของเราได้แบบว่าอมไวขึ้นลิงก์ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมปกตินะครับแต่ถ้าสมมุติว่าเราก็ขึ้นวันนี้ก่อนครับโอเคอันนี้การ carry ปกตินะ Knight's Plate แล้วก็ขึ้นอันนี้มาก่อนนะครับ standard ของผมจะขึ้นแค่นี้ย้ำว่าแค่นี้เลย แล้วก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าฝั่งตรงข้ามอ่ะเป็น carry ป่าหรือว่าเป็น mage ป่านะครับผมถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นเอเลนดอร์ป่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะขึ้นเป็น Shield of Loss มาแทนเลยคือขึ้นแล้วจบ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเกมนั้นอ่ะเป็นคีร่าป่าทูเลนป่าเพนป่าซิลป่าผมจะขึ้นเป็นทอยนะผมก็ทอยเนี่ยจะช่วยในการลด cooldown skill นะครับผมเห็นปะ10%เห็นไหมลด cooldown 10%แต่เราจะขึ้นเป็นถามว่าเราขึ้นเป็นไกอาได้ไหมพี่ขึ้นได้ครับผมแต่ว่าไกอาเนี่ยมันจะได้วิ่งไวแล้วก็ได้เลือดนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ cooldown นะแต่ผมเอามาเล่นแบบว่าต้นเกมไงเอามา combo กับพลังแฝงนะครับผมมันจะช่วยในการรี cooldown skill ไวมากขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้ก็ผมจะขึ้นเป็น standard แบบนี้นะแล้วก็พอชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นนี้ครับเจ้าตัวสร้อยรีเลือดนะผมสร้อยรีเลือดเนี่ยก็ช่วยลด cooldown 10%นะผมแล้วก็เพิ่มเลือดให้เราแล้วก็เวลาเราเลือดน้อยเนี่ยเราแค่แบบว่าไม่ต้องไปต่อสู้หรือไม่อะไรอ่ะเราก็จะได้เลือดแบบว่าเด้ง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 ขึ้นมาเรื่อยๆนะผมจนเต็มนั่นเองนะครับผมก็ผมจะออก standard ประมาณนี้นะช่วงแบบว่าเกมแบบว่านำๆหรืออะไรเงี้ยผมก็จะประมาณนี้เลยไม่ได้ค่อยได้แบบว่าพลิกแพลงอะไรมากนะครับแล้วก็พอถ้าสมมุติว่าเราขึ้นอะไรปุ๊บ ไอชิ้นเนี้ยมันจะโดนลบไปไอชิ้นสร้อยเนี่ยมันจะมาไอมันจะขึ้นเป็นอันนี้แทนนะผมก็ถ้าออกนี้ปุ๊บเราได้เป็นนี้เสร็จปุ๊บใช่ไหมเราก็จะขึ้นเป็นทอยก่อนนะผมขึ้นทอยมาช่วยในการลด cooldown อีกเหมือนกันนะผมก็ของ roam เนี่ยก็จะได้ลด cooldown ทุกคนลองคิดตามนะ cooldown 10% ทอย 10%รวมกันเป็น20 แล้วอันนี้ 30 30 แล้วเห็นปะ cooldown แค่แบบว่าของไม่กี่ชิ้นครบ 30 แล้วแล้วทุกคนลองคิดดูคือถ้าสมมุติว่าเราจะออกอันนี้เพิ่มก็ได้นะครับ 40%ของแค่เนี้ยคิดเอาดิ 40% ของแค่นี้นี่ขนาดแบบไม่รวมแบบพลังแฝงนะแต่คิดเอาแล้วกันอมที่ทุกคนเห็นในคลิปแบบว่าอมรัวๆจังหวะอะไรเงี้ยคือผมแบบคำนวณเช็คไว้หมดแล้วเนี่ยอันนี้คือประมาณนี้เลยนะ standard อันนี้ก็ขึ้นเป็นอันนี้เต็มก็ได้นะครับแล้วก็มันจะเหลือช่องนึงถูกไหมช่องนึงอ่ะจะออกอะไรก็ได้นะสำหรับผมนะผมจะขึ้นเป็นอันนี้นะผมไกอาเอามาเป็นเพิ่มเลือดเฉยๆอันนี้จริงๆเราขึ้นเป็นถ้าสมมติว่า เราสับของ roam เป็นก็แนะนำให้ขึ้นเป็นล็อกชิลนะผมก็สับของ roam เอาได้นะครับนี่ standard ของผมก็วันนี้คืออันนี้คือเซตไอเทมแรกนะทุกคนอันนี้คือเซตไอเทมแรกที่ผมจะขึ้นนะคือเล่น standard ไม่ต้องไปแบบว่าวุ่นวายกับการสับของเยอะก็คือจะขึ้นแบบนี้คือ pure เล่น cooldown มีเลือดมีให้เล่นชิลอมได้รัวๆอันนี้คือเซตไอเทมแรกนะผมเซตไอเทมที่2ก็ขึ้นเป็นแบบนี้เนี่ยผมก็เอาล็อกชิลมาแทนไคอาร์นั่นเองนะครับผมก็จะมาช่วยในการเพิ่มเกราะเวลาเราโดนโถมเยอะๆก็จะกดล็อกชิลขึ้นมาได้นั่นเองนะครับผมก็เอาไปควบคู่กันได้นะครับนี่ก็เซตไอเทม2ก็ใช้ผมใช้อันนี้แหละแต่ standard จริงๆผมใช้ อันนี้คือจบก็ส่วนใหญ่ที่เห็นทุกคนแบบผมเห็นแบบตามคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากนะครับว่าพี่ทำไมแบบพี่ใช้พลังแฝงไม่เหมือนแบบพวกแบบ top เซิร์ฟเหมือนอะไรพวกนี้ผมก็จะใช้มาพูดถึงพลังแฝงของซิปนะผมว่าทำไมผมถึงใช้ไม่เหมือนคนอื่นนะครับพวก top เซิร์ฟเขาใช้แบบนี้กันหรือแบบอื่นกันแต่เป็นสีเขียวนะอันหลักก็เป็นสีเขียวแต่อันของผมเนี่ยที่ผมใช้นะครับคือมาเน้น cooldown นะผมแล้วก็เน้นถึกช่วงระยะเวลาหนึ่งนะนี่นะผมขึ้นเป็นสีแดงก่อนแล้วครับผมแล้วก็ขึ้นเป็นเจ้าตัวนี้นะผมไอ้เจ้าตัวเนี้ยไอ้เหมือนหยดเลือดเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราได้ kill หรือว่าเราได้ assist อะเราจะได้เห็นป่ะทุกคนหลังจาก kill หรือ assist จะฟื้นฟูชีวิตฟื้นฟูพลังเลือดของเราอะแล้วก็ฟื้นฟู mana 9% กับ 15% ทุกคนลองคิดดูถ้าเล่นซิปเราได้ assist ตลอดไงเลือดก็เด้งเลือดเด้งรัวๆเลือดเด้ง mana เด้งแล้วไม่รวมกับสร้อยรีเลือดนะทุกคนเราก็ได้เลือดเด้งไปเรื่อยๆไม่ต้องกลับบ้านเล่นชิวๆต่อส่วนชิ้นต่อไปก็ผมก็เป็นต้านสถานะปกตินะครับผมแล้วก็อันนี้ผมจะใช้เป็นเจ้าไอหัวมาลอดหรือว่า Devil Awakening นั่นเองนะครับไม่รู้พูดถูกหรือเปล่าก็จะใช้เป็นตัวนี้นั่นเองนะครับผมก็เจ้าตัวนี้ก็สามารถช่วยในการแบบว่าถ้าเราใช้ ulti ใช่ไหมมันจะลด cooldown ท่า1กับท่า2ประมาณ 20% หรือ 25% นั่นแหละผมจำไม่ได้แล้วนะครับแต่ที่แบบมันจะออกผลตอนที่เรากลิ้งเสร็จนะผมตอนเราเริ่มกลิ้งอ่ะมันยังไม่ออกผลงงไหมถ้าสมมติว่าเราใช้ skill 1 skill 2ไปแล้วแล้วเราก็กลิ้งปุ๊บตอนกลิ้งอ่ะมันไม่ออกผลนะครับแต่ว่าเรากลิ้งเสร็จแล้วมันจะออกผลแล้วมันจะรี skill cooldown ท่า1กับท่า2เลยคือเวลาลงมามันก็ได้อมได้ลิงก์ต่อแล้วอ่ะคือแบบไม่ต้องรออมไม่ต้องรออะไรต่อแล้วประมาณนี้นะแต่อันนี้ผมใช้เป็น standard เลยแล้วก็พอมาถึงสีนี้นะครับผมก็ใช้เป็นสีเขียวนะอันนี้เป็นสีเขียวนะผมแล้วก็ใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่มความเร็วนั่นเองนะผมก็เวลาเดินกลางแม่น้ำเราจะได้เลือดแล้วก็ฟื้นฟู HP หรืออะไรพวกนี้จะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะผมแล้วก็เดินในแม่น้ำเนี่ยจะเดินไวขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ตามที่ทุกคนเห็นแบบในคลิปหรืออะไรเนี่ยก็มันทำไมพี่เดินไวทำไมพี่ยังไม่ออกเท้าพี่เดินไวก็เจ้าตัวนี้แหละครับช่วยได้เยอะเลยนะครับผมสำหรับการเล่นบีบต้นเกมแบบดุๆเลยนะแล้วก็สีอันนี้ผมใช้เป็นสีฟ้านั่นเองนะผมสีฟ้าผมเลือกใช้2แบบนะสีฟ้าผมเลือกใช้เป็น Mark of Frost ก็ได้หรือแข็งอะที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับแล้วก็จริงๆก็เป็น Recov ก็ได้ตามที่แบบว่าเราถนัดเลยแต่จริงๆผมตอนแรกผมใช้แข็งนะพักหลังผมมาใช้นี่แหละครับพักหลังผมมาใช้ Recov แล้ว Recov น่าจะดีสุดเป็นพลังแฝงผมนะที่ผมเล่นแบบณปัจจุบันคือผมไม่เปลี่ยนเลยนะก่อนที่ผมจะตอนที่ผมเล่นเก็บเม็ดส้มผมก็ใช้อันนี้แหละอันนี้ดีสุดแล้วผมชอบโอเคครับผมก็มากันถึงในเกมกันแล้วนะครับผมก็จะมาสอนการเล่นซิปนะครับผมว่าพื้นฐานการเล่นซิปนั้นเล่นยังไงต้นเกมทำอะไรบ้างเล่นแบบไหนนะครับผมเกมนี้ผมจะเล่นแบบว่าเป็นสไตล์แบบว่าเดินคู่ mage นั่นเองนะครับผมแบบว่าคู่กลางเดินเกมโหดๆก๊อตๆเลยนะทุกคนเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับอันนี้ผมกด ID หลักด้วยนะคอน10กว่าดาวเลยนะทุกคนนะครับผมก็เดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวก็ไปดูในเกมกันเลยโอเคครับผมต้นเกมนะเราก็อัพเป็น skill 1มาก่อนนะผมของซิปนะอัพ skill 1มาก่อนนะเพื่อให้แบบว่าเคลียร์ creep ไวนั่นเองนะครับผมแล้วก็จะได้แบบว่าคุมพุ่มไวแล้วก็ เวทได้นั่นเองนะครับผม อันนี้คือเราเคลียร์ชาร์จนะเพราะว่าเป็นลอเรียวกับไออาญานะไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวต้นเกมเอ้ยมันลงล่างนะเดี๋ยวเราเอาปูก่อนนะครับผมคือปูเลนกลางเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมพยายามพา mage เอาให้ได้นะมันจะช่วยแบบว่าบวกเงินแล้วก็เพิ่มเวลให้ mage ได้เยอะนั่นเองนะครับผมโอเคมันจบบนนะครับเราก็บอกเพื่อนนะว่าจบบนนะ อันนี้เป็นข้อมูลสำคัญนะครับผมโอเคแล้วก็แบบว่าเดินหาข้อมูลไปนะผมไม่ต้องไปรับ damage มากนะเล่น roam นะครับไม่ต้องไปรับ damage มากนะถ้าสมมติว่าเรารับ damage อะเราต้องรู้ข้อมูลฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับอย่ารับ damage ฟรีๆนะไม่ใช่แบบว่าผมพูดอย่างนี้มันไม่ใช่แบบว่าการเล่น roam แล้วเล่น safe นะครับผมคือการที่เราเล่น roam เนี่ยเราต้องรู้ข้อมูลแจกจ่ายข้อมูลให้เพื่อนนะครับผม roam เนี่ยเป็นตำแหน่งที่เล่นง่ายนะแต่ว่าละเอียดอ่อนเรื่องข้อมูลนะครับข้างล่างข้างล่างจะอย่างนั้นน้องชายโอเคเราเลี้ยวลงนะโอเคเราเลี้ยวลงเราเลี้ยวลง เขาน่าจะเอาคองเขาน่าจะเอาคองเขาน่าจะเอาคองคราวนี้เราบอกข้อมูลเพื่อนนะจังหวะนี้มวยซัดไปหนึ่งทีอู้หู first blood เป็นของมวยอะครับเดี๋ยวเรา เล่นเล่นตามสูตรเดิมนะเราเล่นตามแบบว่าสูตรเหมือนเดิมนะผมพูดไว้ต้นคลิปไว้ว่าเล่นเดินคู่ mage นั่นเองนะครับผมก็พยายามแบบว่าลิงก์ท่าหนึ่งไปให้มวยต่อยนะครับผมอ่ะแล้วก็แบบลิงก์ปวดๆอันนี้คือเราลิงก์ปวดได้นะชิวๆไม่ต้องไปคิดอะไรนะผมลิงก์ปวดๆไว้ นี่เราก็ลิงก์ไปทีนึงไม่เป็นไรเราไม่ได้ไม่เป็นไรครับเราแค่ลิงก์ไว้อ่ะ นะ ดูดีครับ skill หนึ่งซิปมันเป็นยังไงผมบอกแล้วว่ามันเป็นแบบว่า skill หากินนะครับทุกคนผมได้ buff ฟ้ามาด้วยอะครับคิดเอาละกันอันนี้เราก็เล่นเล่นตามสไตล์เดิมนะเวลาเราเล่น roam นะผมพยายามคุมพุ่มนะผมคุมพุ่มไว้ให้เพื่อนแบบว่ารู้ข้อมูลฝั่งตรงข้ามหรือว่าถ้าสมมติเราคุมพุ่มได้เห็นไหมเพื่อนจะเล่นเพื่อนจะแบบว่ามีจังหวะการเล่นได้นะผมเพื่อนจะคิดแบบว่าเอ้ยจังหวะนี้เราควรเล่นหรือไม่เล่นแต่ทางที่ดีคือควรโซนในจังหวะที่แบบว่าเพื่อนจะเอา object ไหนเราก็โซนทางนั้นนะครับผมอย่างนี้เรารอดักนะเราได้เคลียร์ก่อนนะครับ เรียบร้อยครับไม่รอด นะ โคตรโปรเฮ้ยข้างล่างเหมือนจะได้นะเราเยอะกว่าปะ ได้แล้วผมแบบบึ้มบัมซัมเบ้ ไงอันนี้คือเรารู้ข้อมูลนะผมว่ายังไง timing ยีน่าเขาก็อยู่บนนั่นเองนะครับผมเราก็เลยแบบว่ามา ได้ล่างเลยนะครับ นี่เรา flick ออกนะเพราะว่าเรารับให้เพื่อนนะครับสวยจัดสวยจัดบัตเตอร์ไฟเกินไปเป้าน้องอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับผมจริงๆอ่ะเราปล่อยบนก็ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากันไม่ได้จริงๆกับน้องชายชิ้นแรกนะผมก็จะขึ้นเป็นไอ้นี่นะครับสร้อยรี cooldown นะผมช่วยในการรี cooldown ต้นเกมนะครับผมแนะนำให้ออกนะครับเพราะว่าแต่ไม่ได้ให้ออกกับ roam ทุกตัวนะออกให้แบบว่าควรออกกับพวกที่แบบว่า roam เป็นตัวที่ใช้ skill นั่นเองครับผมพวกล็อกซี่ ลัมเบอร์อะไรอย่างเงี้ยก็ออกได้นะ ประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นพวกเทนพวกอะไรพวกนี้ก็แนะนำนะครับอย่าเพิ่งออกนะให้ออกเป็นของแท้งไปก่อนครับต้นเกมเรายิ่งคุมพุ่มกลางได้นะคือมันจะโกงมากอะไรอะไรคุณลำอะไรครับผมมีล้างนะครับคุณลำอะไรครับ ก่อนนี้ลิงก์ไปทีนึงยังไงก็ไม่รอดครับผมให้โล่เพื่อนสวยครับผม อะไรอาญาจังหวะนี้แบบบึ้มบัมซัมเบ้กันขออนุญาตนะ ขออนุญาตกดล้างด้วยนะสวยจัดสวยจัดตายหมดนะช็อตนี้ให้ก่อเพื่อน สวยครับผมแต่ผมให้ก่อหมูไม่ทันนะผมไม่มี skill ว่ะ ไง fight แบบว่า ตึงจัดอะทีมเราอะคือถ้าเรายิ่งอมยัดแบบว่าหาจังหวะได้เฮ้ยเชี่ย quad kill เลยเหรอเฮ้ย mega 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 จังหวะนี้ยังไงบัตเตอร์ไฟกระโดดหา stack ทีนึงผมกิ้ง stun ให้เฮ้ย ไอ้เหี้ย mega kill จริงป่ะเหี้ย mega kill อะครับผมชงแบบว่าชงหวานหวานชงแบบ stun ให้รัวๆแบบผู้ความซัมเบ้ไงถ้าสมมติว่าเราคุมกลางได้นะผมคือหนึ่งคือมันจะเดินสบายเลยเห็นป่ะดูแบบต่อยโพกชิวๆอะเห็นป่ะถ้าสมมติว่าเราไปแต่ผมจะเล่นเลี้ยง carry แค่เฉพาะตอนที่แบบว่า carry เป็นยอนหรือเป็นเทลนะผมก็จะแบบว่าเลี้ยงเป็นพิเศษนะครับผมเพราะว่าคือยอน carry อะมันไม่มี skill หนีนะครับเป็น carry ขาตายนั่นเองนะครับผมก็เลยจะเลี้ยงนะ โอเคเดี๋ยวเราเล่นเหมือนเดิมนะครับผมก็พยายามหาข้อมูลให้เพื่อนนะครับว่าจังหวะนี้เพื่อนควรเล่นอะไรครับควรทำอะไรต่อนะครับถ้าสมมุติว่าเราเล่น roam เนี่ยเราไม่อยากเสียเลือดเวลาเข้าไปเช็คพุ่มนะผมแนะนำนะสำหรับคลิปนะผมให้ skill หนึ่งเข้าไปนะถ้า skill หนึ่งโดนมันจะบอกนะครับผม คือเสียงเอฟเฟกต์มันจะบอกนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเล่นล่างนะครับนี่คือ wave ล่างมาเราก็แบบโซนไว้นะโซนหาข้อมูลไว้นะพยายามลิงก์ป่วนไว้ไงลิงก์ป่วนไว้นะครับให้เขาแบบว่าไม่เข้ามากันป้อมได้นะเห็นปะ ลิงก์ไปลิงก์ไปแบบชิวๆไม่ต้องคิดอะไรเยอะครับลิงก์ไปชิวๆ เฮ้ยเขานี่นะผมรักฮะ สวยจัดสวยจัดจังหวะนี้สวยจัดที่โอ้โหอุ้ยแต่โดนระเบิด stack นะใจเย็นนะ โอ้ยรอเรียกเขาก็ลำตึงแล้วน่ะใจเย็นนะถ้าสมมติว่าเป็นเกมกึ่งๆเงี้ยเราพยายามหาจังหวะเล่นให้ได้นะผมแต่ไม่ต้องรีบร้อนมากนะถ้าเราจะเล่นจังหวะนะผมอย่างเช่นจังหวะนี้ ยิงสองลิงสองแบบตึงๆแบบออฟก็อดออฟเยียออฟก็อดออฟเยียจังหวะนี้ลำก็บอกเลยแบบ10บัมบัมบ้าบีก็ไม่รอดนะผมจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วผิวแล้วผิวตายโอ้โห เนี่ยผมส่วนชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นไอ การเวทชิ้นเล็กนะครับเพราะว่าเราสามารถพลิกแพลงได้นะครับว่าเราจะขึ้นอะไรก่อนได้นะแต่ต้องดูรูปทีมของฝั่งตรงข้ามนะครับผมจะไม่ขึ้นแบบว่าเชียร์ออฟลอสเต็มก่อนหรือว่าทอยเต็มก่อนนะนี่ถ้าเราขึ้นชิ้นนี้ได้นะผมทุกคนให้ขึ้นเป็นสร้อยรีเลือดนะครับผมเพื่อไม่ให้แบบว่า เราไม่ต้องกลับบ้านบ่อยเราจะได้แบบว่าเล่นเกมเล่นแบบว่าเกมดันฝั่งตรงข้ามแบบว่าตึงๆนี่เห็นปะดูนะถ้าผมไม่อยากเสียเลือดฟรีผมก็เอา skill เช็คพุ่ม ปึ๊บเห็นปะผมก็รู้ข้อมูลแล้วถึงผมจะไม่เสียเลือดเยอะนะผมก็แค่ skill เช็คพุ่มนะผมว่าเขาอยู่หรือไม่อยู่นั่นเองนะครับ เช็คพุ่มไปทีนึง ปึ๊บโอเคไม่มีแล้วจะมีแล้วมี2ตัวแล้วที่เห็นโอเคจังหวะนี้มวยเขาก็แบบว่าต่อยเพื่อแบบว่าหาแบบ timing ของฝั่งตรงข้ามนะครับว่าเขาอยู่ไหนกันบ้างนะเดี๋ยวผมไปดูให้นะครับเหมือนตรง buff ฟ้าจะเยอะนะอันนี้เราขึ้นเป็นอันนี้นะครับเป็นสร้อยนะพอขึ้นเป็นสร้อยรีเลือดเสร็จแล้วเราขึ้นเป็น ทอยก็ได้นะครับสวยจัดเอ้ยเหี้ยจบเลย ไง คือถ้าแบบว่าเราคุมกลางดีเราเล่นแบบคู่กับ mage ดีเนี่ยคือเพื่อนร่วมทีมคืออีก3คนเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเยอะครับแค่ประคองเลนได้ก็พอแล้วเห็นปะผมไม่ได้ไปเลี้ยง carry เลยนะคือผมแค่คุมกับ mage ติวเดินแบบว่าเราเลี้ยวคือฝั่งนั้นไม่ได้เล่นเลย